ถามว่าได้อะไรบ้างเหรอครับ
UX UI Intern ค่ะ
Intern Data Science ครับ
UX UI Designer ครับ แล้วก็ได้ทำทั้ง UX และ UI ครับ
Dev ครับ แล้วก็ตอนนี้อยู่ทีม Growth ด้วยก็จะเก็บพวก Data ของ Behavior User ครับ
ฝึกงานในฝั่ง Dev เนาะทำเกี่ยวกับ Front End
ก็ไม่ได้ทำแค่ Front End ก็ทำหลายๆอย่าง ทำ Front End Back End แล้วก็ DevOps ครับ คือ ผมอยากลองทำหลายๆอย่างก็เลยขอเขา
หน้าที่หลักๆก็คือการออกแบบหน้าตาของ Product ของเราค่ะ แล้วก็ทำ Prototype แล้วก็ส่งต่อให้กับ Developer ค่ะ
คือตอนเข้ามาเนี่ยเราอยากเรียนรู้ UX เนาะ แล้วพอทำไปเรื่อยๆครับ ก็เริ่มรู้สึกว่าตัวเองชอบ UI แล้วทางทีมเนี่ยก็เลย assign งานที่เราสนใจ แล้วก็ได้ประสบการณ์ตรงนั้นเต็มๆครับ
สำหรับการฝึกงานที่ Agnos นะครับก็จะได้ทำเกี่ยวกับ dashboard อย่างเงี้ยครับอย่างตัวผมไม่เคยทำ dashboard มาก่อนเลย ก็รู้สึกว่ามันเป็นสิ่งใหม่ที่ได้เรียนรู้อะไรเงี้ยครับบางทีเราได้ทำ dashboard เกี่ยวกับ ด้าน business ใช่ไหมครับเราก็จะรู้ว่าแบบ business ทำอะไรบ้างอะไรเงี้ยครับอะไรที่ข้อมูลแบบไหนที่เป็นประโยชน์กับธุรกิจ หรือว่าข้อมูลแบบไหนที่มันอาจจะ overload เกินไปอะไรครับเราก็ได้รู้ว่าโอเคการทำ dashboard ที่ดีควรจะเป็นยังไงการ visualize ที่ดีควรจะเป็นยังไงอะไรประมาณนี้ครับ
การที่เป็นดีไซเนอร์เนี่ย นอกจากที่จะต้องมี skill การด้าน ออกแบบแล้วก็ต้องมี skill ทางด้าน communication ด้วยค่ะ เพราะว่าเหมือนเราก็ต้องบอกให้ทีมอื่นรู้ด้วยว่าสิ่งที่เรากำลังทำอยู่เนี่ยมันคืออะไรแล้วมันสำคัญยังไง ถ้าเรายังสื่อสารให้คนที่อยู่ในบริษัทหรือว่าในทีมฟังไม่ได้เนี่ย คือการที่เราจะเอางานเราออกไปแบบเผยแพร่ข้างนอก อาจจะเป็นการยากที่ทำให้คนอื่นเข้าใจงานของเราได้ค่ะ
การทำงานกับน็อตจะเป็น cycle มากขึ้น ทุกๆอาทิตย์จะมี cycle ของมันแบบเราจะมี task แต่ละ task ที่เราต้องทำใน cycle นั้น เช่น sprint นี้ เราได้รับ task ไหนมา เราทำ แก้ bug อันไหนมา ก็มันจะเป็นงานมากขึ้นต่างจากมหาลัยครับตอนทำโปรเจกต์แล้วก็ตอนทำโปรเจกต์ในมหาลัยมันยังเป็นโปรเจกต์เล็กๆพอมาทำในแอ็กนอสเราได้ทำประสบการณ์แบบโปรเจกต์จริงๆมันใหญ่ขึ้น
ก็คือเราเข้ามา เพียงเดือนแรกเนี่ยก็ได้สัมผัสงานที่มันเป็นแบบ งานที่เขาต้องเอาไปขึ้น production จริงๆ แล้วเรามีส่วนในการออกความคิดเห็นแล้วก็ดีไซน์ในส่วนนั้นด้วยครับ คิดว่าเป็นประสบการณ์แล้วก็ portfolio ที่ดีครับผม
เออเหมือนได้ทำงานอะไรบางอย่างที่มันแบบว่ามีคนใช้จริงๆได้ใช้จริงๆอะไม่ใช่ทำแบบเล่นๆอะเนาะ ครับ
ได้อะไรมากกว่าที่คิดไว้สำหรับการเข้ามาร่วมกับ แอ็กนอส ละกัน ตอนแรกเนี่ยสำหรับผมก็คือแบบบริษัทเล็กๆ ได้ทำงานไม่เยอะหรือว่าเขาแบ่งงานมาที่ไม่ค่อยสำคัญ แต่ผมคิดผิดเลย คือ เขาแบ่งงานที่สำคัญมาให้ผมจริงๆ และเป็นฟีเจอร์หนึ่งที่ จะ deploy ลงแอปหลัก
สิ่งที่เราออกแบบไปเนาะมันได้ลง production จริง แล้วก็ได้ มีการใช้งานจริง เราสามารถไปดู feedback เพื่อรู้ว่าสิ่งที่เราคิดหรือออกแบบอะไรเงี้ยครับ มันดีจริงไหมแล้วมันตอบโจทย์อยู่ใช่ไหม ซึ่งตรงเนี้ยทำให้ผมรู้สึกว่า ได้ทำงานจริงและประสบการณ์จริงมากๆครับ
คือเวลาที่พี่ๆก็ จะอยากรู้ว่าเราอ่ะอยากจะไปทำอะไรต่อหรือสนใจเรื่องอะไร แล้วถ้าพี่ๆรู้ก็จะพยายาม support เราเต็มที่ค่ะ
ก็แบบมี พี่เลี้ยงคอยถามแบบเออชอบไหมอยาก เปลี่ยนงานอยากทำอะไรอย่างอื่นไหมก็แบบเหมือนได้ค้นหาตัวเองแล้วก็ทำงานไปด้วย ครับก็ดีเหมือนกัน
คือถ้าเราอยู่ในบริษัทที่กดดันเราจะไม่กล้าถามแบบเวลาเรามีปัญหาเราก็จะไม่ค่อยกล้าถามเท่าไหร่ครับ แต่อยู่ที่เนี่ยพอมีปัญหาปุ๊บเราสามารถถามได้เลยแบบไม่ต้องกลัว แล้วก็พอเรามีไอเดียอะไรที่เราสามารถพัฒนา feature เราสามารถแนะนำพวกพี่ๆได้เลยครับ
ความที่เป็นสตาร์ทอัพอะครับเราจะได้แบบ ได้เรียนรู้งานแบบทั้ง process เล็กแล้วก็ process ใหญ่รวมถึงแบบว่าต้องเป็นคนที่พร้อมจะเรียนรู้ตลอดเวลาครับเหมือนแบบว่า อย่างผมเนี่ยครับไม่เคยรู้จักเรื่อง dashboard บางตัวมาก่อนอย่างเช่นพวก cohort analysis อะไรพวกเนี้ยครับก็ได้มารู้ที่ Agnos ซึ่งก็ถือว่าเป็นประโยชน์มากๆเหมือนแบบว่า เราต้องทำตัวเองให้แบบรู้จักอยู่ตลอดเวลาแล้วเราก็ได้พัฒนาตัวเองไปในทุกๆวันด้วยครับ
เหมือนเป็นครอบครัวมากกว่าที่เป็น กลุ่มคนทำงาน คือเราจะมีความเป็นมิตรโดยเฉพาะพี่แฮมฮะ พี่แฮมนี่ผมบอกเลยว่า เป็นคนที่เป็นมิตรมากและทำให้ผมแบบ เอ้ยไม่ได้ตึงเครียดขนาดนั้น เป็นคนที่ทำให้บรรยากาศตึงเครียดน้อยลง